สวัสดีครับผมจ่าเอกวรพัทธ์ พันธ์ญาชนะภัยครับผมจ่าเพ็ชร วันนี้เหตุผลที่ผมต้องเลือก partner ที่สำคัญก็คือ BNNDirect นะครับผมเพราะว่าวันนี้การทำธุรกิจยุคนี้เนี่ยเราต้องเลือก partner ที่แข็งแกร่งนะฮะแล้วระบบที่ทันสมัยวันนี้ครับ BNN มีเครื่องมือตัวนี้พร้อมนะครับแล้วก็นวัตกรรมในเรื่องของการทำออนไลน์ยุคนี้สำคัญมากๆนะครับวันนี้คือเหตุผลหนึ่งที่ทีม online marketing ของ BNN Direct ผมเชื่อมั่นในฝีมือและความพร้อมมากๆครับ ออนไลน์ณยุคปัจจุบันเนี่ยสำคัญมากๆซึ่งยุคปัจจุบันเนี่ยการทำออนไลน์นะฮะทำง่ายขึ้นกว่าเดิมมากๆนะครับแพลตฟอร์มบางแพลตฟอร์มเนี่ยขอให้คนแค่ เล่นมือถือเป็นนะครับโทรศัพท์เป็นเล่น Facebook เป็นเล่น LINE เป็นนะครับก็สามารถที่จะทำออนไลน์ได้แล้วในยุคนี้นะครับไม่ว่าจะเรื่องของการขายสินค้าหรือว่าการชวนคนนะครับสามารถทำได้ทุกรูปแบบแพลตฟอร์มปัจจุบันง่ายมากๆครับผม ครับผมสำหรับยุคนี้ที่หลายๆคนต้องหันมาพึ่งออนไลน์ครับผมเพราะว่ายุคสมัยเปลี่ยนไปครับผมเมื่อ 20-30 ปีก่อนนะครับไม่มีทีวีไม่มี Facebook นะครับไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับยุค 10 ปีที่ผ่านมาเป็นยุคเกี่ยวกับทีวีวิทยุแต่ปัจจุบันครับเป็นยุคเกี่ยวกับออนไลน์ เกี่ยวกับ Facebook เกี่ยวกับไลน์เพราะฉะนั้นยุคสมัยนี้ครับใครที่จับทางถูกก็จะสามารถทำถูกยุคถูกสมัยฮะแล้วก็สามารถที่จะเติบโตได้มากๆครับผม
เหตุผลที่ทำไมต้องเกิดความร่วมมือกัน เพราะผมอยากจะบอกว่า BNN Direct เนี่ยตั้งใจที่จะทำหนึ่งเรื่องที่สำคัญมากๆคือทำให้เครื่องมือออนไลน์สามารถเข้าถึงคนรากหญ้าได้ นั่นหมายความว่าณอนาคตข้างหน้าคนของ BNN จะต้องสามารถที่จะมีเครื่องมือที่ครบ การเชื่อมต่อกันระหว่างคำว่า online marketing กับ offline marketing ต้องทำได้จริงครับนั่นคือเหตุผลที่ทำไมเราถึงได้ต้องเป็น partner กับ Merck เพราะ Merck เป็นหนึ่งในคนที่ผมรู้จัก แล้วก็ผมมั่นใจมากว่าทีมนี้ฝีมือ online marketing เจ๋งมากๆ โจทย์ก็คือว่าทำยังไงให้ความรู้เหล่านี้เนี่ยถูกถ่ายทอดมาหาคนรากหญ้าได้ มาหาคนเราธรรมดาอย่างผมได้อย่างพวกเราทุกคนได้ นั่นคือโจทย์สำคัญมากสำหรับ BNN Direct ตอนนี้
ครับผมสำหรับวันนี้ใครที่ได้ดูคลิปนี้นะครับผมเชื่อมั่นว่า BNN Direct เป็นเครื่องมือที่ทันสมัยมากๆนะครับผมใครที่สนใจที่จะมาร่วม online marketing ใน BNN Direct ในครั้งนี้ครับสามารถติดต่อมาที่ผมได้โดยตรงเลยนะครับแล้วพบกันที่ BNN Direct ครับผม